ไอ้เหี้ยมันมีแต่ delete จริงด้วยวะ
ว่าแหละ
ทำไมมันโยนของให้กันไม่ได้อะหรือไงกูต้อง ไปห้อง trade อย่างเดียววะ
พูดอะไรประมาณนั้นเลย
เฮ้ยเออมันเล่นอย่างนี้ได้เลยวะให้คนหนึ่งล่อคนหนึ่งตี
เออมันเล็งคนตีมันคนเล็งคนที่ตีตัวแรกอะ
เซิร์ฟ lag นิดหนึ่งพอวะ
นั่นดิ โอ้โหเซิร์ฟแคลิฟอร์เนีย ping 280ตาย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 เซิร์ฟนี้
กูจะไม่หา parry แล้วไอ้เหี้ยเซิร์ฟอย่างนี้
น้องหลบมาดีกว่า
เราค่อยๆผัดกันตีดีกว่าอย่างนี้ส่งนี้
4 2 7 เอ้ยอ๋อไม่ต้องเก็บของก็เข้าตัวเหรอ
ใช่ มันคือเหมือนแค่แจ้งเตือนเฉยๆอะ
ก็ เพิ่งรู้เลย งั้นแสดงว่ากล่องกูไม่ต้องเก็บไปได้ เว็บแม่งโคตรปี
โอ้โหกด skill
สัตว์ กูได้หกคิวหมดแล้วเนี่ยกูตีฟรีเลยเฮีย โอ้ skill อืดจัดเลย
<laughs> อย่าไปหาการะยะเลยกูหากาจังหวะไม่ได้อะ
เออ กล่อง
เดี๋ยวต้องอ่านหน่อยมันได้อะไรบ้างวะเนี่ย อะไรเยติฟู
หนังเยติ
ลูบี้ 3
Ruby Dark Fur
โบเคนคอ
Corrupted Power Core บน
แม่งฟอนต์มึงสีมึงอ่ะกูอยากให้สีดำบ้างดิเฮียตัวหนังสือมึงสีขาวเฮีย
เออก็ควรฟอนสีดำไอ้เหี้ย
ไอ้ตรงนี้ระวังอ่ะ
อ่า
<laughs>
โบกไง
พลังปิงไอ้เฮีย
มาโจทย์เก่าแต่ว่านี้
เราจะเป็น mimic มา
รอวะล่ะ
มันก็ไม่ได้เฮียอะไรอยู่ดีเปิด mimic อ่ะ
บอสนี่ดีกว่าเลย
เออ
โอ้วิ่งตูนเลย เออทำไมวิ่งตูนโหดจังวะรอบเนี่ย ตามให้กูไปเนี่ย กูไม่มี ปล่อย โอ้โห โอ้โหตีทีเดียวกูด้องขี้เลย
พี่ซันสวีท เปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือโอ้โหพี่ตันมึงตีมันเยอะเกิน
ไม่สนใจกูเลย สาด damage เยอะเกิน
งั้นมึงวิ่งรอบไป
รอยาวอยู่รอยาว
เออมึงรอบ เออเอ้ยมันเออมึงรอบไปมึงรอบไปมึงรอบไป
โอ้โห รออยู่รอยาวๆเลยเอาเลย
เออเออมึงรออยู่
A few moments later.
เดี๋ยววิ่งยาวๆเดี๋ยว
เออแกตายแล้วอีกสักแล้ว ตายเหี้ย
เปิดเสร็จแบบว่าวะ
โอ้ยมี200คุ้มไหมวะไอ้เหี้ย
ใหม่ โอ้เชิดทูกิว
อะไรอะ อะไรอะ
ประตูแดงมันกูเนี่ย มันบอก maybe gate open
เฮ้ยนี่ไง ไอ้ซันไอ้ห้องนี้เรามาดูอย่างวะ
อันไหน มันบอกมีได้เสียงประตูเปิดอ่ะ
นี่อ่ะใช่นี่บอก กูไม่กล้าเข้าเลย
ไม่อันนี้กูเข้ามาเอาเนี่ยอ๋อได้ยังเรายังไม่เข้าเลยเนี่ยเนี่ยตายเข้า
กูไป
โว้ว
<coughs> มันมีกลิ่นห้องเนี้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมมองลงอ่ะ
สตัดแพด
เหมือนให้วางอะไรสักอย่างลงปะ เหมือนเป็น puzzle เหรอ ค่อยๆว่ากันเลย ไม่มีอะไร ข้างบนมีอะไรด้วยภาษาเดี๋ยวมากดเด่นดิ X X ไม่เกิดขึ้น
อันนี้มันทางใหม่เลยเนี่ย
เหมือน ไม่นี่ไงออกมันให้หาบิกนี่ไอคิว ให้หาคิวตามพื้นไปออกอยู่
หน้าตาเป็นไงวะ
เนี่ยมาดูของกูน่ะ อันนี้ของสามเหลี่ยมเหรอ แล้ว
ไหนวะ
เนี่ยไอ้กล่องเนี่ยไอ้กล่องเนี่ย
อ๋อ
อันนี้คือของสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมใส่เนี่ยใส่เนี่ยเหรอ
นี่เนี่ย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  มันมีใส่ตรงไหนได้อีก
หมดแล้ว เดี๋ยวนะ ขอลองอันหนึ่ง คือสองอันพร้อมกันไม่ได้ แล้วมึงจะให้ยังไง
ซัน
ว่า
มานี่ดิ
อะไรวะ อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ข้างนอกเหรอ
ไม่ใช่เออ นี่อาจจะเป็นเหตุผลอันนี้อาจจะเป็นเหตุผลก็ได้ที่เราทำไม่ได้
อย่าบอกนะทางเปิดอะ ครับ
นี่สี่เหลี่ยมนี้
อ่า โอ้ยแม่งครึ่งชั่วโมง โอ้โหกูจะบ้า
ลงดันโคตรนานเลยเยอะ
ครั้งแรกเนี่ยแหละ
แล้วสรุปไอ้ที่เราเข้ามานี่คือประตูสีฟ้าใช่ไหมเนี่ย
น่าจะใช่
โอ้บอดไฟ
เนี่ยปวดแล้ว
บอดไฟ
เฮ้ย อาหารคือหมดแล้วอ่ะ
เออวะ มันถือสองอันไม่ได้อะ
ไป
ไป
ออกไปได้ปะ
โอ้โห
ออกได้อ๋อออกได้อยู่ก็จะออกทำไม
ในเมื่อเรามาเพื่อออกจากดันอีก <laughs> อะไรอ๋อพี่
เออ อพิล่าบีเซตเบรส ไฟเปลี่ยนสีบวก
เว้ย
เฮ้ย
เอ๊ะไออย่างนี้คุณว่ะ
เออ ใช่ โอ้ชิตโอ้โหมังกรเลย
โอ้โห สู้ไง
ขอดูท่ามันก่อนแล้ว
ไอ้ล่อใช้สูตรล่อใช้สูตรล่อ
มีท่าระยะไกลไหม อ่ะเอากูรออยู่อ่ะ
ไอ้ fireball
ตีเดียว เอาหันเลย
อุ้ย เปลี่ยนมือเปลี่ยนมือเปลี่ยนมืออุ้ย
มีท่าระยะไกล
อุ้ย
ท่าระยะไกล
โอ้โหเดี๋ยวซันกูว่าต้องล่อก่อนต้องล่อก่อนอ่ะ
โอเค มันได้คนละทีอ่ะ
เดี๋ยวกูจะดึงให้เดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งตีเดี๋ยวกูดึงให้
เดี๋ยว
งานยาวละ สองนิด ต้องดูท่าก่อน
ระวังนะมึงแรงนะมึง
ไอเนี่ยแหละไอเนี่ยแหละปัญหา
ระยะใกล้ระยะไกล เท่าไหร่อ่ะ
เออเออมันเฮ้ยมัน
ดิน
detect ใคร
สักท่าดิ
เดี๋ยวกูจะลองใช้ท่าระยะไกลดู
ครับ
โดนไหม
โดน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 
โดน โอเค ตอนนี้มันน่าจะ
หัวเลย
<laughs> บอสกี่ขีดว่าจะสี่เลือดสี่หลอด
แม่กูโดนสะกิดเลยชิบหายเลย
เออ บักเปล่าไอ้หนุ่มบักเปล่า
เข้าไปใกล้เลยตีได้ปะ
ตีไม่ถึง
ไม่ได้ เวทอย่างเดียว
สแปมโดนไหม ไม่โดนไอ้เหี้ย
คาถาน้ำคาถาเพลิง โคตรเบา เฮ้ยมันขยับมันขยับ
เฮ้ยมันลงมาแล้ว เฮ้ยมันเล็งพี่ซันว่ะพี่ซันแม่งคว้ากำกี้
กูรอ
เวรกรรมเยอะว่ะ
กูทำ damage ไปเยอะไงกูทำ damage ไปเยอะ ลาม
เปลี่ยนเป้าไปนะ
คาถาน้ำ คือ ต้องลองแค่ระยะไกลมัน กูละ
อุ้ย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 โอ้โหสตันนานมาก
ถอยระยะไกลโอ้โหโอ้โห
โอ้พี่ซัน เฮ้ยพี่ซัน
กูถอยเลยกูถอยยาวๆเลยอ๋อ stamina กูหมดเพิ่งเห็นแดนไม่ออก
เกต stamina แดดบ่อยเกิน
เออแดนเยอะเออแดนเยอะเกิน ใช่เคลื่อนที่กูกระโดดซีดีกว่า ต้องทำกระโดดซีของ ไม่ไปไวมากเลย เอานะ
โอ้โห
เหรอ
โอเคมาละมาหากูละ
เหี้ยเข้าไปตีโคตรยากเลย
ยากไอ้ท่ามัน AOE จัดอะ
อุ้ยเอ้ย
หามึงเนี่ย ไม่รู้ว่าเลือดโลแล้วมันมีท่าพิเศษต่อไหมเนี่ย
นั่นเดี๋ยว
ไอ้เลงกูเลงกูเลงกู
เต็มแล้วเต็มแล้ว ครับ
คาถาเพลิงด้วย <laughs> ไอ้ต้องอย่างนี้ว่ะต้องให้มันอย่างนี้ต้องให้มันวิ่งไปวิ่งมา
กูว่าละหลัง level up อะกูยัดลง magic รัวๆแล้ว
กูไม่เล่นดาบแล้วเยี่ยปัญญาอ่อนมากเลย
แล้วมันได้เคลียร์สู้กีกี้ไม่ต่อยบอสไม่ได้เลย
ระวังนะพี่ซันใกล้เกินไปเปล่า
ไม่เดี๋ยวมันไม่สนใจอ่ะไม่บอกว่า
damage ไม่มากพอ
เฮ้ย เดี๋ยวกูไปลองเสี่ยงนะ
เออ ตีสักคิดหนึ่งแล้วก็ถอยไปก่อน
เอาตีดิ
เฮ้ยเอ้ยบัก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 โอเคโอเคกูล่อยาวกูล่อยาว
เฮ้ย มันไม่สน เอาผมยืด ทิ้งห่างทิ้งห่างเลยทิ้งห่างเลย
2 hours later.
ต้มแล้วต้มแล้วต้มแล้วมึงต้มแล้ว
<laughs>
แดงแล้วแดงแล้ว
เอ้
ตาย
ย ได้อะไรบ้างวะ บัตร
ดู
บัตร
ปัดแดกเกอร์
บัตรเดเกอร์
เซอร์โบเจอร์
ออสคีเปอร์อสุเลนไนท์แพน
บัตรแดกเกอร์ที่นั่นแบบออก เอ็กซิสมา แม่งไง บักดีนะมังกรแม่งบัก